รีวิวโรงแรมระยองที่พักสวยบรรยากาศดีแล้วก็ติดชายหาดด้วย ที่นี่คือ Mercure Rayong นั่นเองนะคะ เราพักเป็นฝั่ง Ocean Wing นะ ฝั่งนี้ก็จะติดกับทะเลเลย ใครที่พักฝั่ง Garden Wing ก็สามารถนั่งรถของเขาข้ามมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ เพราะว่าฝั่งเนี้ยบรรยากาศดีแล้วก็ไวบ์ดีมากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่เราเลือกกันวันนี้นะคะ คือห้องใหญ่มากๆนะ เป็น type นี้เลยนะทุกคน คือเตียงเขาอะนอนนุ่มสบายนะคะ แล้วก็มีsofa bed ให้ตรงนี้ด้วย มีทีวีตู้เย็นเครื่องชงกาแฟแคปซูลให้ด้วยนะ แล้วห้องคือกว้างมากแล้วก็สะอาดมากด้วยนะห้องน้ำก็แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ
นะคะ
มีห้องนึงไว้อาบน้ำห้องนึงไว้ทำธุระ ห้องน้ำหอมไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นท่อเลย แล้วก็มีbathtub ให้แช่ตัวด้วย แล้วไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือ plunge pool นี่แหละทุกคน คือเราสามารถมาแช่ตัวเล่นน้ำได้เล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้นะคะ คือมันสบายมากๆ ได้ความสงบแล้วก็ความ
ได้
private ขึ้นมานิดนึง แล้วจากห้องเดินไปทะเลหรือว่าไปส่วนกลางก็คือใกล้สุดๆ มีมุมถ่ายรูปทำคอนเทนต์ให้เยอะมากแล้วสวยทุกมุมเราแนะนำตรงบาร์นี้เลยนะ
สุด
คือไวบ์ดีมาก แล้วเขาก็ติดชายหาดแบบนี้เลยนะคะ มีทางให้ลงไปเดินเล่นได้นะทุกคน คือบรรยากาศมันดีจริง ๆ เหมาะกับการมาพักผ่อนมาก ส่วนอาหารเช้าก็หลากหลายดีนะ แล้วเราว่าเขาใช้วัตถุดิบดี แล้วรสชาติก็อร่อยเลยนะ
แล้ว
นี่เราชอบ station น้ำเต้าหู้มาก คือเราสามารถทำได้เอง คือจริงๆ อาหารมีเยอะกว่านี้มากนะคะ อันนี้ถ่ายเร็วแล้วนะ ถ้าใครเวียนหัวต้องขอประทานอภัยจริงๆ คืออยากให้เห็นว่าลายอาหารมันเยอะมาก แล้วก็อร่อยด้วย กินอิ่มกลับมาห้องเขาก็มีเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ คือที่นี่บริการดีมาก ภาพรวมคือประทับใจเลย ใครหาที่เที่ยวพักผ่อนใกล้ๆกรุงเทพก็แนะนำที่นี่เลย